มีช้อนมีจานครับ ท่านสมชาย
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดนะฮะผมประท้วงท่านประธานเนี่ยฮะ
ครับ
คือสภาทอล์กของเราเนี่ยไม่ได้ต่างจากสภาอื่นท่านประธาน ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประชุมแล้วเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ทรงเกียรติ ถ้าปล่อยแบบนี้ได้วันหลังฝ่ายค้อนของเราเนี่ย จัดปาร์ตี้แล้วผมเอาเด็กเอ็นมาได้ไหมอ่ะ ต้องให้ยุติเลยท่านประธาน
เด็กเอ็นนี่หมายถึง
เอ็นตุ๋นนี่แหละ ไม่กินหมู
คิดว่าเด็กเพิ่งจบม.6 ใหม่ๆ
เปล่าครับท่านประธานเพราะฉะนั้นท่านประธานช่วยควบคุมด้วย
ครับเรื่องควบคุมนี่ผมก็
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดครับก่อนที่ผมจะอภิปราย วันนี้ขอเรียนเชิญ ทางฝ่ายค้อนของเรานะครับได้ ลุกขึ้นยืนไว้อาลัยผลงานรัฐบาลสักนิดหนึ่งครับ
รัฐบาลจะยืนด้วยเหรอครับ จะไว้อะไรผลงานตัวเองเหรอครับ
ขอบคุณมากครับทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ฟังท่านพนมมาเนี่ยนะฮะ ก็ต้องยืนไว้อะไรล่ะท่านประธาน กล่าวหาว่าผมนี่หน้าแหลม คนไม่ใช่ขี้เกียจท่านพนม
ขี้เกียจมันแหลมมากหรือยังไงครับ
แหลมมากครับท่านประธาน แล้วแนะนำว่าเลี้ยงอะไรนี่ไปทำอะไรปลูกมันสำปะหลังโน่นมันต้องเลี้ยงอึ่งอ่างท่านเลี้ยงอึ่งอ่างนี่ท่านมีนัยยะ เวลาไปทำโครงการอะไรไปเนี่ยก็พาอึ่งอ่างไปด้วย ไปให้คนที่มารับงานเนี่ยฟังเสียงร้องของอึ่งอ่าง
ยังไงครับ
ส่วนต่าง ส่วนต่าง
โอ้นี่เสียงอึ่งอ่าง
มีนัยยะที่สำคัญตรงนี้
อันนี้อึ่งอ่างรัฐบาลใช่ไหม
อึ่งอ่างรัฐบาลนี่แหละท่านพนมนี่แหละ
ท่านประนมประท้วงครับ
อย่างนี้ไม่ได้ครับท่านประธาน
มันเสียหายหรือยังไงครับ
มันเสียหายครับมาพาดพิงถึงรัฐบาล
อึ่งอ่างพาดพิงเหรอครับ
อึงอ่างพาดพิงครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาผมไปผมไม่ได้เอาไปคู่เดียวครับ ผมไปสองคู่ครับไอ้คู่แรกเนี่ยมันคอยเตือนในคนที่มาร่วมประมูลว่าส่วนต่างส่วนต่าง แต่อีกคู่หนึ่งมันคอยเตือนคนที่มาร่วมประมูลว่า10,000อีกตัวบอกหมื่นกว่า อีกตัวกลับใจครับหมื่นกว่ากว่า
มันไม่มีความแน่นอน
มันไม่ชัดเจนแบบนี้ตัวเลขมันไม่ลงตัวครับ ด้วยความเคารพท่านประธานครับ
ครับ รัฐบาลก็ได้ชี้แจงออกมาอย่างชัดเจนมากนะ
ขอบพระคุณนะท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผลงานรัฐบาลชุดนี้เนี่ย แทบจะไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลย แล้วที่สำคัญที่สุดผลาญงบประมาณ
ครับ
เจ้าของงบเนี่ยมานั่งอยู่ในสภาแห่งนี้เพราะต้องมาเคลียร์เจ้าของงบประมาณอย่างแท้จริงงบใครมาขอก็เป็นงบท่านทั้งนั้น
นี่คือ เจ้าของงบประมาณ
ถู
ประมาณเรืองวัฒนวณิชครับ
กครับปรบมือหน่อยพี่น้องครับปรบมือต้อนรับหน่อยครับ
ต้อนรับหน่อยนะครับ ต้อนรับหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่เป็นไรครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมว่าสภาแห่งนี้นะครับถ้าจะของงบประมาณผมจะอนุมัติให้หมด ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรต่างอนุมัติให้หมดเพราะงบอยู่ที่ผมนะครับเชิญท่านสมชายต่อเลยครับ
ท่านประธานครับที่เคารพครับฟังท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพนมด้วยความเคารพครูบาอาจารย์ของผม ทุกบ้านไม่ยากจน มาแถลงผลงานทุกบ้านไม่ยากจนพูดยังไม่อายปากเหมือนข้าว10 ปีอะไม่มียางอาย พูดมาได้ ไม่ยากจนได้ยังไงข้อเท็จจริงคืออะไรท่านประธานที่ลานประมูลรถยึดครับรถที่ถูกยึดมาเนี่ยปี66ที่ลานแห่งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเดือนหนึ่ง200 คันก็รู้แล้วหมายถึงว่าเต็มลานณวันนี้ พฤษภามิถุนา67ลานประมูลแห่งนั้นเดือนหนึ่ง500 คัน รถที่ถูกยึด
ถูกยึดมาเพิ่มเหรอครับ
มาเพิ่ม
ไม่ได้โดนมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนใช่ไหม
นะ ไม่ได้โดนครับมาโดนในรัฐบาลนี้แหละครับยึดมาในรัฐบาลนี้เพราะว่าคนมันยากจนมากขึ้นท่านประธานที่เคารพครับตอนท่านหาเสียง ใหม่ๆก็บอกว่าเลือกเลยเลือกเศรษฐาจะได้เป็นเศรษฐี พอเลือกแล้วเป็นเศรษฐีจริงๆ เศรษฐีหนี้ครับท่านประธาน
ไม่ใช่เศรษฐีนีเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เศรษฐีหนี้กลายเป็นเศรษฐีทวีหนี้สินอย่างที่เราได้รู้กันนั่นแหละครับท่านประธานครับ แล้วตอนนั้นโอ้โหพอหาเสียงทุกบ้านจะไม่ยากจน10,000ไม่พอเติมให้เลย 20,000 คนมันก็ไปออกรถ ไปขยันออกรถเลยนะคุยต่างคนต่างคุยกล้าเป็นหนี้ได้ขี่แน่เสร็จแล้วมันก็ไปถอยรถออกมา อีกคนบอกว่าถึงท้อแต่ไม่เคยถอย เพราะสิ่งเดียวที่ถอยคือถอยป้ายแดง ตอนนี้ท่านประธานครับทั้งป้ายดำป้ายแดงนอนแอ่งแมงอยู่ลานประมูลรถยึด เรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราจึงจนกันทั่วประเทศด้วยความเคารพเถอะท่านยังมีหน้ามาแถลง
แถลงครับแถลงครับ
นะครับ ผลงานเนี่ย พฤติกรรมที่สองครับท่านประธานครับ ที่ทำให้ยอดขายการส่งออกเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยลุง กับสมัยรัฐบาลนี้ ยอดส่งออกนี่กล่าวรูดร่วงระนาว เพราะคำพูดคำนี้ ข้าว10 ปีกินได้และจะส่งไปขายแอฟริกา ข้าว10 ปีหุงให้หมากิน หมายังไม่แหลกเลย แต่คุณภูมิเจ้าของกระทรวงบอกว่าพอแหลกไล่ แล้วก็บอกว่าจะส่งไปที่แอฟริกาทูตเคนยาทูตแอฟริกาเขาประท้วงคนแอฟริกาเขาประท้วงร้านอาหารไทยในอเมริกาบอกร้านนี้ไม่ใช้ข้าวไทยในการปรุงอาหาร นี่มันวางยาการส่งออกข้าวชัดๆ
ถึงว่ากินแต่หมูกระทะไม่มีข้าวกินเลย
ไม่มีข้าวเลยตัวเองยังไม่กล้ากินเลย พฤติกรรมต่อมา รัฐบาลชุดนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ตั้งรัฐมนตรี ถุงขนม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองประมาณนั้น นะ รู้อยู่แล้ว พอตั้งแล้วเป็นยังไงครับสวเขาก็ร้องฐานะตัวเองก็รอเร่นะรอดไม่รอดไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่ ไม่รู้ว่าอะไรอันไหนควรไม่ควร ไม่เอาไหนเลยนะครับแต่ก็ต้องให้เกียรติท่านหน่อยท่านขยันลงพื้นที่ FC ท่านมีเยอะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย อันนี้เรื่องจริงท่านประธานเห็นลงพื้นที่ที่ไหน FC ตะโกนเรียกเต็มเลยท่านประธาน ตะโกนเรียก ประยุทธ์ ประยุทธ์อยู่ไหน พักผ่อนพอยัง กลับมาได้แล้ว
FC ไม่มีทีวีดูหรือยังไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าเรียกประยุทธ์ไหนด้วยท่านประธาน สุดท้ายประชาชนก็เลยเก๊กซิม กุ้มใจท่านประธานที่เคารพครับตัวเองก็กลุ้มใจจะรอดหรือไม่รอดวะเนี่ยต้องไปเชิญเนติบริกรเข้ามาเนติบริกรที่ตัวเองไปด่าเขาว่าไม่มียางอายนั่นแหละ ไปเชิญเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาความยากจนของประเทศนะครับท่านประธานที่เคารพถ้ารัฐบาลนี้ ไม่มีปัญญา คิดไม่ได้ ผมแนะนำให้ไปวัด
ไปวัดอะไรครับ
ไปวัดจริงๆเนี่ยแหละไม่ใช่วัดสายตาประกอบแว่นท่านประธาน ไปกราบท่านพระครูสุวรรณโพธิวรธรรมวัดโพทองอำเภอเมืองจันทบุรีท่านตั้งกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์แก้จนให้คนจันทร์ท่านประธานครับกลุ่มนี้ช่วยคนจนมีสวัสดิการให้คนจนเอาเงินคนรวยมาหมุนให้คนจนใช้ เขามีกินมีใช้โดยที่พระอาจารย์ไม่ได้ปิดสวิตช์อะไรเลยท่านประธาน รัฐบาลที่เคารพไม่มีปัญญาจริงๆไปเถอะครับไปให้คุณพระช่วยครับท่านประธานครับ